ค่ะ กลับมาพบกับ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก นะคะ เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปเลย เพราะว่าพอดีมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะจ๊ะ คิดถึงมากๆนะคะ แล้วก็อยากกลับมาเจอกับทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำคลิปกันนะคะ ในหัวข้อ Random นะคะ พี่หมออยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ย รัก ชอบ คนคุยหรือรู้สึกดี สรุปแล้วไอ้ที่ที่ผ่านมาหรือว่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบันอะจริงๆแล้วรู้สึกยังไงกันแน่นะคะ นะ วันนี้นะคะเราใช้ไพ่ I am of Attraction Tarot กันนะคะ ไม่ใช่ I am Law of Attraction นะคะ หลังไพ่สวยมาก อ่ะ บอกก่อนนะคะว่าเป็น random นะคะ มีตรงตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะจ๊ะ ก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานกันไปนะจ๊ะ อะไรที่ไม่ดีก็ให้ไพ่เป็น guideline คอยเตือนคอยระวัง ส่วนอะไรดีๆก็รับไปนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็น random นะคะ จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวเฉพาะของคุณเองนะคะ อันนั้นถึงจะแบบใช้ในการตัดสินใจที่สำคัญสำคัญได้นะคะ ก็จริงๆอยากมาส่งกำลังใจให้แหละ แต่ต้องบอกก่อนว่าไพ่ออกมายังไงก็อ่านไปตามนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีถูกใจคุณบ้าง ไม่ถูกใจคุณบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ อ่าแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ พี่หมอมีให้สมัครสมาชิกช่องแล้วนะ ใครอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของ The Best Friend Tarot ก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่สมัครแล้วนะคะ ก็สามารถแคปหลักฐานนะคะ แล้วก็ติดต่อเข้ามาหาพี่หมอเพิ่มมาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็มีสิทธิพิเศษเยอะแยะอีกมากมายที่รอคุณอยู่นะคะ แล้วก็มี Super Thanks นะคะให้แล้วนะคะ มาเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ค่าครูนะคะ แล้วก็ร่วมทำบุญกับพี่หมอได้นะจ๊ะ ไม่บังคับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วแต่ความสมัครใจเนาะ พูดเยอะเนาะพี่หมอน่ะ <laughs> อ่ะ หกไม้เท้ามาเลยค่ะ อันแรกนะคะ ทำไมไพ่โต๊ะกล้องนะมันไม่เคยตรงเลย เอ๊ะ ใครช่วยพี่หมอได้บ้าง แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ หกไม้หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ หนึ่งเหรียญเอาเข้าไปไพ่ดีจุง อ่ะ มาดูกันก่อนว่าคนที่คุณเข้ามาถามถึงเนี่ยเขามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เป็นที่รู้จักกว้างขวางนะคะของคนอื่นหรือว่าคนทั่วๆไปนะคะแล้วก็มีเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องนะคะค่อนข้างจะมากนะคะแล้วก็ มีความเป็นผู้นำเป็นตัวแทนกลุ่มได้ดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างจะตามกระแสสถานการณ์ของสังคมนะคะแล้วก็รู้จักดำเนินชีวิตจนประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะแล้วก็มีความโดดเด่นในการเป็นผู้นำสุดๆเลยนะคะแล้วก็เป็นที่รักของคนทั่วไปรวมถึงเพื่อนฝูงด้วยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่หนึ่งถ้วยอีกเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแจ่มใส สดชื่นอยู่เสมอและค่อนข้างจะมีน้ำใจนะคะเราก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า คิดดีรู้สึกดีอยู่ตลอดนะคะมีความคิดแล้วก็ความรู้สึกใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็เขามีประสาทสัมผัสค่อนข้างจะดีนะคะแล้วก็ชอบหาสิ่งที่มาเติมเต็มให้กับตัวเองอยู่เสมอ คือเหมือนกับว่ารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอะค่ะแล้วก็มักจะหาสิ่งสิ่งนั้นน่ะมาเติมเต็มตัวเองให้อยู่เสมอเลยนะคะอย่างเช่นเขาต้องการความรักอะไรอย่างนี้เขาก็รู้เขาก็เลยต้องหามาเติมเต็มให้กับเขานะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ แจ่มใสนะคะสดชื่นมีน้ำใจแล้วก็รู้สึกดีอยู่ตลอดเลยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดดีนะคะแล้วก็มีความคิดความรู้สึกที่ค่อนข้างจะแบบ เออมีอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญเขาก็ได้ไพ่หนึ่งเหรียญต่อจากนั้นอีกนะคะเพราะฉะนั้นตัวตนของเขานะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้คุณค่าของสิ่งของต่างๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่สามารถดูแลรักษาสิ่งต่างๆได้ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่รู้จักที่จะหาสิ่งดีๆให้กับตนเองเสมอนะคะแล้วก็ ยอมรับแล้วก็เชื่อถือเหตุผลจากความเป็นจริงนะคะไม่ได้คิดแบบ ไม่ได้เป็นพวกที่แบบคิดเองเออเองแต่คือเขาจะใช้เหตุผลแล้วก็ยอมรับจากความเป็นจริงทั้งหมดเขาเชื่อในสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่จับต้องแล้วก็สัมผัสได้นะคะแล้วเขาก็ค่อนข้างจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอเลยโอ้ยลักษณะรวมของเขานี่ทำไม perfect จัง เลิศเลอ <laughs> อ่ะ แล้วคุณกับเขาอะ ไม่ไม่เสียเวลาเนาะดูต่อเลย ว้าว The Chariot อ่ะไพ่ต่อไปนะคะที่ได้ก็คือจะเป็น The Chariot นะคะ Temperance แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ คำถามข้อนี้พี่หมอถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะตอนนี้มันเป็นยังไงนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า อย่างแรกนะคะคุณกับเขาค่อนข้างจะ อาจจะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะแต่ว่าน่าจะเป็นความแตกต่างทางด้านที่มันเห็นเป็นรูปธรรมข้างนอกที่มันชัดเจนนะคะอย่างเช่นเอ่อเรื่องอายุลักษณะท่าทางภายนอกนะคะเรื่องสังคม เรื่องสังคมอ่าเรื่องแบบอะไรที่มันเห็นได้ชัดจากภายนอกมากกว่านะคะแล้วก็ เอ่อมันมีความรู้สึกว่าคุณสองคนนะคะเป็นคู่ที่ พรหมลิขิต มันเป็นโชคชะตาแหละค่ะที่คุณสองคนจะต้องเจอกันนะนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่า สิ่งที่พวกคุณต้องมาเจอกันนะเนื่องจากว่าคุณสองคนมีความแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็เหตุผลที่โชคชะตาหรือว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำพาให้คุณกับเขามาเจอกันเพราะว่าต้องการให้คุณและเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งคู่จากความสัมพันธ์ครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสอนให้คุณทั้งคู่รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอืม ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไงคะ ไพ่มันใหม่อะยิบยาก โอ้ไม่เจ้า มาถึงก็จูบปากกันเลยนะไม่มีเกรงอกเกรงใจไม่หมอเลย ย้ายมานี่ดีกว่าเดี๋ยวงง โอ้ พี่หมออิจฉานะเนี่ย ไม่อิจฉาหรอกค่ะยินดีด้วยพูดเล่น ไม่เคยอิจฉาใครอยู่แล้ว ขอดูความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ทั้งคู่หน่อยนะคะว่าเป็นยังไงสามใบพอ ไพ่ที่คุณได้นะคะถ้าพี่หมอถามเรื่องความสัมพันธ์ของคุณน่ะคุณได้ The Lover อ่ะเออ The Lover นะคะแล้วก็ The Emperor นะคะแล้วก็พระราชาถือถ้วยนะคะ อืมความสัมพันธ์ของคุณก็ค่อนข้างจะ คุณทั้งคู่เนี่ยก็ มันมีความรู้สึกว่า มันเกิดความรักความชอบความผูกพันความถูกตาต้องใจความหลงไหลการมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกันเรื่องความรักแล้วนะคะหรือว่าคุณอาจจะมีซัมติงกันแล้วใช่ไหม ก็เป็นไปได้นะคะใช้คำว่าก็เป็นไปได้นะคะไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ดูถูกใครนะก็อ่านไปตามหน้าไพ่นะจ๊ะ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะ เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็ชอบดูแลสนใจนะคะแล้วก็มีความหนักแน่นมีความเป็นผู้นำแต่เขาก็อยู่ในความเหมาะสมนะสนใจในความเหมาะสมด้วยนะคะคือเหมือนกับว่าเวลาเขามองผู้หญิงอ่ะเขาก็ไม่ได้มองแค่ เขาชอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหมายถึงว่าเขาดูด้วยว่าเหมาะสมกับเขาไหมนะคะคือค่อนข้างจะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่นะคะในความรักความสัมพันธ์เนี้ยพี่หมอมีความรู้สึกว่าก็ชอบพอกันแหละ คุณทั้งคู่ก็รู้สึกไม่ต่างกันนะคะแต่ว่าด้วยความที่ตัวเขาเป็น The Emperor ไง The Emperor ก็จะเป็นคนเลือกเยอะนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้รีบร้อนในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะแต่ว่าอีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะมีอีโก้ได้นะคะหรือว่า เป็นคนที่อาจจะแทบ ไม่ค่อยได้แสดงออกทางด้านความรักมากนักก็ได้แต่ก็ไม่เชื่อเพราะว่าใบต่อท้ายเนี่ย พี่หมอมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นอย่างแรกมากกว่าเพราะว่าใบต่อท้ายเนี่ยมันเป็น King of Cup นะคะเพราะฉะนั้นพี่หมอมีความรู้สึกว่า เขาเองก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่า ก็สนใจคุณอยู่นะ คือก็ในความสัมพันธ์อันนี้พี่หมอมีความรู้สึกว่า เอ่อความรู้สึกทางด้านอารมณ์มาเต็มนะคะมากมายเลยนะคะแล้วก็ ดูแลห่วงใยสนใจเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ค่อนข้างจะมีการไตร่ตรองแล้วก็วางแผนในการดำเนินการเรื่องความรักความรู้สึกค่อนข้างจะดีนะคะ อืม The Lover กับ King of Cup มาเนี่ยอืมค่อนข้างดีนะคะแต่ว่า The Emperor เนี่ยพี่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะหนักแน่นก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นแรนดอมอะพี่หมอก็ต้องพูดทั้งหมดแหละ ใช่ไม่ใช่ก็ตัวคุณน่าจะรู้ว่าคนที่คุณดิวอยู่เป็นยังไงนะจ๊ะ อ่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณเริ่มต้นด้วยความชอบพอกันแหละคุณทั้งคู่ชอบพอเหมือนกันแล้วเขาก็พี่หมอมีความรู้สึกว่าเขาเองก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์ความรู้สึกก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูแลเอาใจใส่ดีด้วยซ้ำไปนะคะอืม แต่ว่าเขาก็จะแบบเออวางแผนนิดนึงนะคะเรื่องความรักความรู้สึกเนี่ย ก็ไม่ได้แบบว่าทำอะไรแบบเร็วๆอ่ะเออก็ออกแนววางแผน ราชาถือไม้ อืม Two of Pentacles นะคะ อ่ะไพ่ใบสุดท้ายก็คือ The Star นะคะ พระราชาถือไม้นะคะสองเหรียญแล้วก็ The Star นะคะ นั่นหมายความว่า เขาเนี่ย แต่เรามีความรู้สึกว่าณปัจจุบันเนี้ยตอนเนี้ยคนของคุณนะคะ คนที่คุณดิวด้วยหรือว่ามาถามถึงเนี่ย เขาค่อนข้างจะ สนใจตั้งใจมุ่งมั่นเรื่องงานมากกว่าเรื่องความรักนะคะ เออ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้องแบบ อาจจะต้องแบบรู้สึกเหมือนแบบรอคอยไหมหรือว่าลังเลไหมไม่แน่ใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความรู้สึกเห็นแบบนั้นนะคะ หรือว่าอีกนัยยะหนึ่งนะคะ มันเป็น random เดี๋ยวพี่หมอต้องพูดให้หมดทุกกรณี แต่ว่าของคุณตรงกับกรณีไหนก็ตามนั้นนะจ๊ะ คนของคุณน่ะ ตอนนี้สนใจเรื่องงานมากกว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เหมือนกับว่า เขาค่อนข้างจะแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ พยายามที่จะแบบ มีเหตุผลน่ะ ทั้งสองฝ่ายมารวมกันหรือหมายถึงว่าเขาจะต้องประคับประคองทั้งสองอย่างให้มันไปได้ด้วยดีทั้งคู่อะค่ะ หมายถึงว่าทั้งความรักแล้วก็ทั้งเรื่องงานของเขา เขาเองก็แบบเหมือนกับว่าอยาก balance มันให้ดีนะคะ หรือว่าดูแลให้ดีนะคะ หรือว่าอยู่ในระหว่างสิ่งที่สำคัญทั้งสองอย่างเลย ทั้งทั้งงานก็สำคัญความรักก็สำคัญสำหรับเขานะคะ ซึ่งยากที่จะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะ แต่เขาก็ค่อนข้างอยากจะประคองความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าปรับเปลี่ยนหมุนเวียนความรู้สึกความผันแปรของความรู้สึกบางทีก็ต้องงาน บางทีก็ต้องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาว่า แต่เขาก็ยังรู้สึกมีความหวังนะคะ แล้วก็เหมือนมีความรู้สึกรอคอยสิ่งที่ดีๆในเรื่องความรัก แล้วก็รวมไปถึงบรรยากาศ แล้วก็ความรู้สึก แล้วก็ความเป็นใจนะคะ มีการตั้งเป้าหมายในเรื่องความรักได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ได้รับกำลังใจแล้วก็ความรู้สึกดีๆ เพราะว่าเขารู้สึกมีความหวังถึงแม้ว่าเขาจะบ้างาน หรือว่าตอนนี้ไปโฟกัสที่เรื่องงานมากกว่าเรื่องความสัมพันธ์ แต่เขาก็พยายามจะประคับประคองทั้งสองอย่างให้มัน ลงตัวที่สุดแล้วก็ไปได้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่ายังไงเขาก็มีความรู้สึกว่ามันยังก็ยังมีความหวังแล้วก็ยังรู้สึกดีๆในความรักนะคะ แล้วก็รอคอยสิ่งดีๆในเรื่องความรักนั่นเองนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงบอกมาเดี๋ยวนี้ ว่าตกลงแล้วเนี่ย ที่เป็นอยู่นะปัจจุบันเนี่ยเออรู้สึกยังไงกันแน่บอกมาสิ พี่ไพ่บอกมาหน่อยค่ะ ออกมาดีๆนะเดี๋ยวลูกดวง อ้าวเก้าไม้มาเลย อ่ะใบแรกก็เก้าไม้นะปัจจุบันรู้สึกยังไงอ่ะ เออ อือหือสี่ไม้ หกดาบ มาทำไม Knight of Pentacles นะคะ อืม เจ็ดไม้นะคะ อืมกระเด็นกระดอนไปหมด โอ้แปดไม้ทำไมไพ่ไม้มาเยอะจังอะ ถามถึงความรู้สึกเนี่ย ทำไมไม่ยอมบอก บอกมาเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเขาเปิดอีกหกอีกหกใบโอ้กระเด็นกระดอน บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าแล้วจริงๆเนี่ย ที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยคืออะไรชอบรัก รู้สึกดีผูกพันบอกมาเลยบอกมาเดี๋ยวนี้ ว้าว The Devil น่ากลัวจัง ไพ่เขาวาดน่ากลัวเนาะ โอ้ Judgment อือหือไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยอะ Major Arcana ทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ความรู้สึกกันละ ใบสุดท้ายมา Major Arcana อีกนี่ร้องเลยนะ โอ้ดูสิ พอเราถามถึงความรู้สึกที่เขามีกับคุณ ให้เขาพูดความจริงมาดูไพ่ที่คุณได้สิ The Devil นะคะ The High Priestess นะคะ โอ้ มีแต่ไพ่ Major Judgment นะคะ The World นะคะ The Empress และ The Magician Major Arcana ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกในครั้งนี้พี่หมอบอกได้เลยว่า แรงมากนะจ๊ะ อ่ะ คำทำนายก่อนหน้าก่อนเลย ยังไม่ไปไม่ต้องไปเจาะลึกถึงความรู้สึกเขาก่อนนะคะ มีความรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อันนี้มันมันบอกได้เลยว่า คือก้าวไม้น่ะ มันก็มีความรู้สึกว่าในแต่ละก้าวที่คุณได้ก้าวกันไปหรือตัวเขาก็ดีนะคะ เขามีความรู้สึกว่า ถึงแม้ว่ามันจะ ยาก จะเหนื่อย หรือไม่รู้ว่าจะต้องไปก้าวเหยียบเจออะไรก็ตาม แต่เขามีความรู้สึกว่า มันก็มีความสุข เห็นไหมคะว่าไพ่ใบต่อไปมันเขาค่อนข้างรู้สึกสบายใจ แล้วก็มีความสุขที่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะถึงแม้ว่าเป็นหกดาบ แต่อันนี้มันเป็นการที่แบบเหมือนเขาเห็นข้างข้างบนไหม เหมือนมีคนจะกระโดดตึกอะแต่ว่า ก็มีคนสามคนเห็นไหมคะว่ามาเตรียมอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่า อะไรก็ตามแหละที่มัน มันก็ยังอย่างน้อยมันก็ยังมีอะไรที่มันรองรับแล้วมันก็ยัง support กันอยู่อ่ะ มันมีความรู้สึกว่านะคะ แล้วก็ พี่หมอความรู้สึกว่าตัวเขาตอนนี้ค่อนข้างจะ ทำงานหนักนะทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยเห็นได้ชัดเลยว่าเหนื่อยจริงๆนะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าแบบ อยากพักด้วยนะคะ เท่าที่เห็นนะ อันนี้ก็คือ ในส่วนของเขาแหละ อืม ที่เขาเป็นอยู่ณปัจจุบันนะจ๊ะ แต่ว่าพอเรามาถามความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณสิ มันโอ้ยไม่รู้จะบรรยายยังไง The Devil เนี่ยมันมีความ มันมีความหลงไหลคลั่งไคล้กันอยู่แล้ว เพราะเนื่องจากว่าคุณสองคนเอาจริงๆมันก็เริ่มต้นด้วยความรักความชอบพอกันการถูกใจกันใช่ปะ The Devil มันก็เป็นไปได้นะ ถ้าคุณมี something กันแล้ว แสดงว่าเขาก็ต้องคิดถึง สิบแปด บวกกับคุณนั่นแหละนะ Everything Jingle Bell ที่เคยทำกันมาความเร่าร้อนความอะไรที่มันแบบ อืม นั่นแหละก็คิดถึงอย่างนั้นแหละนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ ถ้ายังนะ ถ้ายังมันก็เป็นความรู้สึกที่ มันโหยหาสัมผัสอ่ะ มันก็คิดถึงเรื่องนี้แหละด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญไพ่ใบถัดไป The High Priestess เนี่ยต่อจาก The Devil ไม่ธรรมดานะจ๊ะ คุณนะทำให้เขาแบบว่า ภายในใจเนี่ยมันทั้งโหยหา มันทั้งคิดถึง มันทั้งแบบอยากสัมผัส อยาก มี something ด้วย อันนี้กรณีไม่มีนะ แต่ถ้ามีแล้วก็มีความรู้สึกว่า โอ้ยมันคิดถึงอ่ะ มันโหยหา มันอยากได้ มัน อยากมีอีกอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าคู่ของคุณทั้งคู่อ่ะ มันเป็นคู่ที่แบบว่า คืออย่างอย่างแรกนะที่เห็นได้ชัดคู่ที่เป็นแบบว่าโชคชะตาเนี่ย ยังไงคุณทั้งคู่ก็ต้องเจอกันจากโชคชะตาอยู่แล้ว ไม่สามารถหลีกเลี่ยงกันได้นะคะ แล้วก็ Judgment มาตอกย้ำอีกว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่ที่แบบว่า เออมันต้องเจอกันจริงๆอ่ะไม่เจอกันไม่ได้บนโลกใบนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกพอ The World อีกนะคะ The World มันมีความรู้สึกว่า มันเป็นไปได้ที่เป็นกรณีที่แบบว่าเหมือนคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ ตอบโจทย์เขาแล้วแหละแล้วเขาก็ไม่ต้องการหาใครเพิ่มนะคะเพราะว่าไพ่ The World มันเป็นไพ่ที่แบบเหมือนสิ้นสุดแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเขาหาเจอแล้วซึ่งมันก็คือคุณนั่นเองพี่หมอมีความรู้สึกว่า คุณเริ่มต้นด้วยความรักความถูกใจความชอบชอบพอกันละ แล้วระหว่างเนี้ยระหว่างทางเห็นไหมคะว่าแม้ถึงแม้เขาไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นแนวโน้มแบบไหนยังไงอะแต่เขาก็ยังรู้สึกมีความสุขอยู่ดีที่แบบว่า เออได้ได้ได้แบบ ได้มีความสัมพันธ์กับคุณอะหรือแบบ ได้คุยกับคุณได้คบกับคุณอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่ามันมีการ support แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันอะนะคะเออเขาก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเขาเจอแล้วจิ๊กซอว์อันสุดท้ายที่เขาตามหานั่นเองสิ่งที่ขาดหายไปนะคะ แล้วเขาก็รู้ได้เลยนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นเป็นผู้หญิงที่เลอค่าทรงคุณค่ามากๆเพราะว่า The Empress มาต่อท้ายจาก The World นะคะ เป็นผู้หญิงที่เลอค่ามีค่ามากๆนะคะแล้วก็เขารู้ได้เลยว่าคุณจะเป็นแม่ที่ดีเลยนะเขารู้ไปถึงขนาดนั้นเลยว่าคุณจะเป็นแม่ที่ดีหรือมาเป็นภรรยาที่ดีของเขาแล้วคุณก็จะเป็นผู้หญิงที่คอยส่งเสริมเขาเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็ support เขาในทุกๆเรื่องเลยนะคะ อืมเขามีความรู้สึกว่า sense ของเขาเขาเป็นคนมี sense นะคะเขา sense ของเขาบอกได้ว่าคุณนั่นแหละคือคู่ที่เหมาะสมคู่ที่คู่ควรกับเขาแล้วแล้วเขาก็ได้สิ่งที่มีค่าแล้วก็คือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานั่นเองนะคะอืม หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะเพราะมันเป็น random เขาเองก็ มันเป็นไพ่ของการแต่งงานได้ด้วยนะคะ The Empress เนี่ยเออเขาก็อยากอาจจะแบบอยากจะรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วที่แบบว่านะที่แบบมันรู้สึกเยอะขนาดเนี้ยมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องถึงเวลาแล้วล่ะว่า ควรจะ แต่งงานของผู้หญิงคนนี้แต่งงานได้แล้วหรือมาสร้างครอบครัวกันได้แล้วนะคะนะมันเป็นได้สองกรณีเพราะเป็นแรนดอมพี่หมอก็ต้องอ่านทั้งหมดนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าอันเนี้ย ทุกคนก็เห็นนะว่าพี่หมอล้างไพ่นะคะแล้วก็สับไพ่แล้วก็เปิดทีละใบนะคะเพราะพี่หมอไม่รู้หรอกค่ะไพ่จะออกอะไรมาแต่ไพ่มัน คือสุดยอดจริงอะไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าได้ Major Arcana ทั้งหมดหกใบอะเป็นไปได้ยังไงก่อนนะคะแล้วก็จะบอกว่าหนึ่งในเนี้ย มีไพ่เนื้อคู่ขึ้นด้วยเพราะว่าเขาเป็น The Emperor แล้วคุณก็เป็น The Empress โอ้ยคู่สร้างคู่สมคู่ที่โชคชะตาต้องเจอคู่ที่ถึงเวลาแล้วนะคะเป็นคู่ที่แบบ ยังไงก็หลีกเลี่ยงกันไม่ได้อะแล้วเขาก็เป็นคนที่มีเซนส์พี่หมอมีความรู้สึกว่าเซนส์เขาค่อนข้างจะดีด้วยนะคะ เขาคิดถูกนะว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆ อืม เลิศจะแม่ไพ่วันนี้นะจ๊ะ ดีใจด้วยนะคะที่ถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานของใครพี่หมอก็ดีใจด้วยจริงๆนะคะ คือถึงแม้ว่าระหว่างทางมันจะมีอะไรก็ตามเถอะแต่คนของคุณบ้างานพี่หมอรู้แหละ บ้างานนะคะแล้วตอนนี้ทำงานค่อนข้างจะหนักเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อยากพักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้เป็นกำลังใจที่ดีของกันและกันดีกว่านะคะรักษาความรู้สึกดีๆให้กันเอาไว้นะคะจะได้ทำให้ความรักมันยืนยาวนะคะก็ ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคลิปแรนดอมนะคะคลิปนี้พี่หมออยากรู้แค่ว่า ไอ้ตกลงที่ที่คบกันมาคุยกันมาหรืออะไรก็ตามที่มันผ่านมา everything jingle bell เนี่ยเขาอะชอบรักหรือว่าแค่คนคุยหรือรู้สึกดีสรุปก็คือรักนะคะทั้งรักทั้งพอใจทั้งลุ่มหลงทั้งเสน่หาครบเลยนะคะแต่ไม่รู้หรอกว่าแสดงออกหรือไม่แสดงออกแต่ก็น่าแต่พี่หมอมีความรู้สึกว่าน่าจะแสดงออกนะเพราะว่า มันมีความรู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างจะดูแลความรู้สึกดีนะคะ อืม จบได้สวยค่ะหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะอย่านำไปตัดสินใจใดๆในเรื่องสำคัญนะคะต้องจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวแต่ดูดวงส่วนตัวไม่จำเป็นจะต้องดูพี่หมอก็ได้ถูกจริตกับหมอคนไหนก็ไปดูกับคนนั้นนะคะไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันก็คงจะได้ดูดวงด้วยกันนะจ๊ะ อืมเพราะว่าพี่หมอเชื่อว่าคนเราบางอย่างเราก็ไม่สามารถรู้ได้หรือว่าอาจจะไม่มั่นใจต้องการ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 ันตีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเออบางทีมันก็ต้องพึ่งหมอดูบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ได้สอนให้ใครงมงายหรือไปเสียเงินอะไรที่มันเปลืองเหตุเนาะ นะคะมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมนะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่หมอตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกหรือว่า Super Thanks ให้กดไลค์กดแชร์นะคะเขียนคอมเมนต์ดีๆน่ารักน่ารักหรือว่าอยากติชมอะไรแนะนำอะไรอยากให้ทำหัวข้ออะไรก็เขียนมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันเราคุยกันอยู่แล้วนะคะ อาจจะตอบช้าหน่อย แต่รับประกันว่าตอบทุกคนหรือมาดูทุกมาอ่านจริงๆนะคะ เคยนั่งอ่านใช้เวลาอ่านประมาณสามชั่วโมงจริงๆ คือนั่งไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยจริงๆนะคะ แล้วก็ ขอบคุณจริงๆ น่ารักมากๆนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนช่องกันด้วยดีเสมอมา แล้วก็เป็นกำลังใจที่ พี่หมอเนี่ยอยากทำคลิปต่อไปนะคะ อยากมอบกำลังใจพลังงานบวกๆๆนะคะ แล้วก็อยากช่วยปลดล็อกแก้ไขปัญหาให้กับทุกคนที่มีปัญหาเรื่องความรักหรือว่าเรื่องชีวิตนะคะ ก็เข้ามาแอดไลน์ทักมาคุยกัน ถ้าแอดไลน์ไม่ติดโทรมาได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไปนะคะ โทรมาหาพี่หมอได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยกันนะจ๊ะ ครบถ้วนแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคน สุขสมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆที่ไพ่บอกจงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้เขา ได้ขอคุณแต่งงาน แล้วก็ขอให้คุณเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของเขาจริงๆนะคะ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย